ได้เพียงแต่ยืนอยู่ไกลๆ ได้เพียงแต่มองจากในเงา เฝ้าดูเรื่องราวผู้คนล้อมรอบตัวเธอ ไม่เคยมีฉันอยู่ในนั้น และคงไม่มีวันนั้นเลย ฉันทำได้เพียงให้ความฝันปลอบใจในค่ำคืนโว้แค่เฝ้ามองแค่ชื่นใจ แค่ยิ้มผ่านโลกฟ้าไป เพื่อเธอรับรู้เพื่อเธอมองมา สักครั้งหนึ่ง อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำบอกให้เธอฟังไม่ได้สักคำเป็นได้แค่เสียงเบาๆในยามลำพังว่าฉันรักเธอ ฉันรักเธออยากให้ได้ยินคำในหัวใจ แต่มันคงเบาไปไม่ถึงเธอ หนึ่งคำว่ารักคงปลิวไปตามแรงลมก่อนถึงใจเธอแล้วก็คงสลาย ไป โอเคค่ะตอนนี้ ขอจบคลิปสั้นๆนะคะ อาจจะไม่จบแต่ก็ติชมกันได้ข้างล่างนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ จุ๊บ <laughs> โอ้ยแม่